สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้น็อตอยู่ที่แยกปทุมวันครับผม ตรงแยกปทุมวันตรงหน้า MBK แล้วก็ตรงสยามเซ็นเตอร์นะครับ ตรงนี้ค่อนข้างจะเป็นอีกแยกหนึ่งที่มีรถลาและคนค่อนข้างเยอะแยะเลยครับ ยิ่งวันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 4 กุมภาพันธ์ 2566 ครับผม คนเยอะรถก็แยะครับ ตรงแยกบริเวณนี้ถือเป็นแยกที่สำคัญหรือว่าแยกที่คับคั่งและเต็มไปด้วยรถราและผู้คนอีกแยกหนึ่งเลยครับ เป็นย่านเศรษฐกิจอะเนาะเศรษฐกิจที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานครครับ ตรงนั้นก็จะเป็นที่ว่างๆอยู่บล็อก A ของสยามนะครับบล็อก A ก็ กลุ่มเซ็นทรัลก็จะเข้ามาพัฒนาอีกทีแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีอะไรนะครับยังเป็นที่ว่างอยู่ ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นสยามพารากอนนะครับเซ็นทรัลเวิลด์ไปนู่นเลยนะครับ ยาวไปเลย ต่อเนื่องกันตรงนี้รถเยอะมากๆครับ สวัสดีครับ